สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ EP 2 กับการโหลดกาชาไลน์นะคะ ให้ได้เลย แล้วก็อยู่กับช่องข้าวหอมกับนาย Channel นะคะ วันนี้เราเอาแบบใหม่นะคะ ให้ทุกคนพิมพ์คำว่าเกมแต่งตัว แล้ว พอมันขึ้นหน้านี้ใช่ไหมให้ทุกคนกด ILMAGES นะคะ กดเข้ามา แล้วให้ทุกคนเลื่อนลงล่าง เลื่อนลงล่าง แล้วก็จะมี อันนี้เลยนะคะ กาชาไลฟ์แบบนี้ ถ้ามีเหมือนแบบนี้ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไป แล้วให้ทุกคนเลื่อนเลื่อนข้างล่างไปข้างล่างไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีหน้าแบบ กาชาไลฟ์อันหนึ่งนะคะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยไปไหนอะตอนนั้นยังเห็นอยู่เลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไปไหนเนี่ย เมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้คืออะไรคะทุกคน แต่ขอเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้ห้ามเลยนะคะ ขอเซ็นเซอร์ไว้ก่อนเลย ไม่ยากนะคะ เลื่อนเลยอย่างสุดชีวิต ไม่เจอทุกคน แล้วน้องเราก็กรี๊ดกรี๊ดเหลือเกิน ปึ๊บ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  ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้นะคะ กดเข้าไป โอ้ย เลื่อน เลื่อน จะ กาชาไลกาชาไลสวัสดีกาชาไล เป็นเกมกาชาไลที่พี่ติด ไม่ควรเห็นอีกแล้วนะคะทุกคน เฮ้ย อยู่ไหนนี่ เดี๋ยวจะหาไม่เจออีกหาต่อ EP เลยค่ะทุกคน ลองกดอันนี้ดิ เผื่อได้ แบบ วินี่น่ารักมาก ถูกใจคนสีชอบสีม่วง นี่ใช่หรือเปล่า เราจะกดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน จนกว่ามันจะได้อะกาชาไลอะแบบมากาชาเนลอะ นี่ตรงนี้ก็มีเกมนะคะกาชาไลแบบใหม่ นี่ไง ทุกคนในที่สุดเราก็เจอแล้วนะคะ นี่เราเจอแล้ว อย่างนี้แหละถูกต้อง ว้าว <laughs> เจออีกแล้วนะคะ นี่เจ้าของเกมอยู่นี่ เจ้าของเกมจริงๆอยู่นี่ กดเข้าไป นี่ทุกคน เราได้แล้ว ดูดิ ดูดิ เราแต่งตัวโคตรน่ารักนะคะ กดสีฟ้าตรงนี้เลย มาเนี่ยจะห่อแล้วนะน่ากลัวนะเนี่ย อุ้ย ทุกคนน่ากลัวมาก <laughs> อุ้ย ดาวน์โหลด น่ากลัวมากทุกคนอ่ะ ทุกคน <sighs> เอ้ย ผิดอัน เฮ้ กาชาเลย อ๋อ นี่ เอ้ย กาชานิกกาชาไรเนี่ย โอ้โห I miss we have I miss I miss I miss หาสัญลักษณ์เคยเจอ หากัน สัญลักษณ์ ที่เคยเจอทุกคน แต่อย่างนี้คือน่ารักมากเลย นี่ค่ะทุกคนเราเจอแล้ว อันที่เป็นรูปสีฟ้าๆตัวนี้เนี่ยคือถูกต้องนะคะ มันจะได้จริง นี่มันจะได้จริงนะคะ จึ๊บ มันจะได้จริง กดไปอันนึงนั้นขอกดรูปใหญ่แล้วกันนะคะทุกคน นี่ กด V ใช่ไหมเออ V V จำละ V แบบนี้เลยนะคะทุกคน และเราควรกดดาวน์โหลดไอ้เจ้า ตัวสีฟ้าก่อนนะคะเนี่ย เจ้าตัวสีฟ้ามันมาอีกแล้วเหรอ เนี่ย กดดาวน์โหลดเจ้าตัวสีฟ้าก่อน ฉัน แล้วดาวน์โหลดก่อน นี่ค่ะ เรากำลังทำการ เฮ้ เฮ้ ไม่ต้องบอกเพศก็ได้เว้ย เฮ้ เฮ้ อะไรอ่ะ โปรดระบุเพศของคุณ คุณสร้างอาชีพออนไลน์อันยิ่งใหญ่และ กลายเป็นเศรษฐีภายในปี 2023 หรือไม่ ไม่อ่ะ ไม่ยุ่งอะไรกับฉัน อะไรอ่ะ ตอนตอบตกลงเราก็ไม่รู้เรื่องนะเพิ่งเป็นเด็กอ่ะ ไม่ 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 ทุกคน EP 3มี อุ้ยได้แล้ว ได้แล้ว ทุกคน ได้แล้ว ได้แล้ว เย้ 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 อ้าว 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 คุณต้องการติดตั้งแอป คืออะไรไม่ขึ้นรูปเลยอ่ะ ลองติดตั้งดู ไม่ขึ้นรูปเลยอ่ะ อ่ะฮะ เปิดกัน ลองเปิด เปิด เปิดแล้ว อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ เอฟอะไรอ่ะ น่ากลัวมากเลย โอเคค่ะ ว้าว สำหรับนี้ ขอตัวไปแค่นี้ก่อนนะคะ รู้สึกว่าต้องไปทำความสะอาดต่อนะคะเนี่ย ดูดิ เครื่องมีปัญหาอีกแล้ว บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ ไปทำความสะอาดเพื่อนดีกว่า โอ้ ไปไหนอีกเนี่ย โห แก้ไขไวรัส โอ้ เยอะมากเลยเนี่ย ต้องมารออีกอะ 90 ตอนนั้นยัง 8 เอ้ย ยัง 70 อยู่เลย บ๊ายบายค่ะทุกคน จุ๊บ